Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem e que passa, num doce balanço, caminho do mar.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเริ่มกันอย่างคึกคักด้วยเพลงจังหวะบอสโนวาคุณผู้ฟังคงนึกในใจนะคะว่าใครกันนะที่มีเพลงนี้อยู่ในหัวใจ คงต้องเป็นคนร่าเริงเบิกบาน ถูกส่วนหนึ่งค่ะแต่ก็ไม่ทั้งหมด ผู้ที่มาเป็นแขกในรายการวันนี้เธอเป็นเจ้าของคอลัมน์ซุบซิบที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย ใช่แล้วค่ะ แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้คือคุณคัทลียานุดล เจ้าของคอลัมน์คัทลียาจะจ๋าแห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเอง
เพลงจังหวะบอสซาโนวาซึ่งชอบเหลือเกินเพลง เอ่อ The Girl from Ipanema อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบจังหวะที่มันจังหวะอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า ร้องคล่อมก็ได้อะไรก็ได้ให้มันให้มันอยู่ในตรงนั้นแล้วมันสนุกดี
Quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça, fica mais lindo por causa do amor.
แต่ความสนุกยามอยู่กับเพื่อนฝูงนั้นนะคะ ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของคุณคัทลียา
เราไม่สามารถเอาอารมณ์เราไปอยู่ในเพื่อนฝูงได้เพราะว่าเรื่องของสารเขาเราเจอกันเราก็สนุกจะเอาตัวเองมานั่งเศร้านั่งใช่ไหมคะ
ถึงตรงนี้ก็คงไม่ต้องบอกกระมังค่ะว่า คุณคัทลียาเป็นคนรักเพื่อน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเธอเรียนโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำมาตั้งแต่อายุห้าขวบ
พ่อจะบอกเสมอว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกต้องอยู่กับเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยให้รักเพื่อนมากๆวันหนึ่งพ่อแม่ก็ตาย ไม่มีไม่มีบทบาทลูกลูกโตขึ้นก็พ่อแม่ก็ไม่มีบทบาทที่จะอยู่ในชีวิตลูกแบบเหมือนตอนเหมือนตอนเด็กๆที่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับเพื่อนเพราะฉะนั้นให้รักเพื่อนซะอะไรอย่างเงี้ย
และเพลงที่คุณคัทลียาบอกกับดิฉันว่าเป็นเพลงที่ทำให้เธอนึกถึงเพื่อนก็คือ Wind Beneath My Wings
It must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face. You were content to let me shine, that's your way. You always walked a step behind. So I was the one with all the glory, while you were the one with all the strength. A beautiful face without a name for so long. A beautiful smile Hide the pain. Did you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. I can fly higher than an eagle. For you are the wind beneath my wings.
เพื่อนยังไงมันก็เป็นเพื่อนตลอดชีวิตอะเวลาเราเราเราเหนื่อยเราอะไรเงี้ยมันก็แบบ มันจะมีเพื่อนมามาดูแลเรามา มาให้กำลังใจเราเหมือนที่เราเขากำลังเซ็งอย่างเงี้ยทุกคนก็จะ วิ่งไปหาคนนั้นแล้วแบบเฮ้ยยืนยืนยืนอะไรเงี้ยล้มไม่ได้นะอะไรเงี้ยมันก็แบบเออเราก็แลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยพี่ว่าเพลงเนี้ยใช่เลย ทำให้เรามีแรงที่จะบินต่อไปอะไรเงี้ยนะคะพี่ว่ามัน
คุณคัทลียาเคยหมดแรงเป็นอย่างมากนะคะ ครั้งที่เธอต้องเจ็บปวดกับชีวิตสมรสเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน นอกจากเพื่อนที่คอยพยุงเธอแล้ว ก็มีเสียงเพลง I Will Survive เป็นเครื่องปลอบใจ
At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back.
มันเหมือนเพลงปลุกใจให้เราแบบเออเราต้องสู้กับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเราต้องอยู่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า เคยเห็นเพื่อนบางคนแล้วก็ชีวิตสมรสไม่ค่อยดีก็ยังทนต้องทนทุกวนเวียนวนอยู่ในอ่างซึ่งเราเห็นแล้วแบบว่าคนเราเป็นเราไม่ใช่สุภาพสตรีจ๋านะคะหมายถึงว่าเออเราเป็นคนเท่ากันพ่อแม่รักเราไม่อยากให้เราเสียใจทำไมต้องมาเสียใจกับใครก็ไม่รู้ซึ่ง บังเอิญที่มาเจอกันอะไรเงี้ยใช่ไหมคะมันถึงจะมีลูกด้วยกันแต่ว่าในเมื่ออยู่กันไม่ได้ก็ คิดว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีเขาก็ได้แต่ขอให้มีลูกนะ
I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey.
มันยี่สิบปีแล้วรู้สึกตอนนี้ร้องยังไงมันก็ขำแล้วอะ <laughs> แล้วมีคนมาเฮด้วยเราสนุกมากเพราะบางทีบางคนเราไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ยลุกขึ้นมาร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาร้องๆอยู่แล้วก็ไปกระโดดไปร้องของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอใครลุกขึ้นร้อง I Will Survive ขึ้นบางคนแล้วมีผู้หญิงอยู่ประมาณสักห้าคนขึ้นไปแจมด้วยอย่างเงี้ยมันตลกมาก <laughs> ทุกคนคงคงเคยมีประสบการณ์เดียวกันคือแบบต้องสู้ให้ได้มันต้องยืนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคนที่ทำให้คุณคัทลียาต้องร้องเพลง I Will Survive ของ Gloria Gaynor ราชินีดิสโก้ในยุค เซเวนตี้ วันนี้เขาและเธอก็ยังคบหากันเป็นเพื่อน และบางครั้งก็ยังร้องเพลงด้วยกัน เพราะสิ่งที่ทำให้คนทั้งคู่มาพบและก็รักกันในอดีตนั้นนะคะ ก็ด้วยเสียงเพลง ครั้งนั้นเธอเรียนอยู่ที่สาขาสื่อสารมวลชน คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อถามคุณคัทลียาว่าวันนี้อยากให้เขาร้องเพลงอะไรให้ฟัง ไปฟังคำตอบกันค่ะ
You've got a friend เพราะว่าเขาเขาจะร้องเพลงนี้ดีมาก แต่พี่ว่าไอ้ความเป็นเพื่อนเนี่ยมันมันถาวรกว่าการเป็นแฟน
When you're down and troubled and you need a helping hand and nothing, well, nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running, oh yeah, baby, to see you again.
คุณคัทลียามีลูกชายคนเดียวซึ่งเป็นทั้งแก้วตาดวงใจ เหมือนกับที่เธอเป็นแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะคุณพ่อผู้ล่วงลับไปแล้ว คุณคัทลียาบอกว่ารักพ่อมาก แล้วก็มีเพลงสำหรับท่าน
พ่อเขาชอบเพลง The Red River Valley เขาจะชอบมาก เพราะเขาจะเป็นเขาจะเรียนเขาจะเรียนโรงเรียนคริสเตียนเหมือนกันเขาอยู่โรงเรียนคริสเตียนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะมีเพลงโฟล์กที่เล่นกันในตอนเด็กๆเพราะฉะนั้นเราเล่นกีตาร์ได้เขาจะให้เราเล่นเพลงเนี้ยซ้ำๆซากๆร้องกันร้องกับเขาเนี่ยนะร้องกันตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเพราะจนทุกวันนี้พอพ่อเสียไปก็ร้องเพลงนี้แล้วก็ร้องไห้
Come and sit by my side if you love me. Do not hasten to bid me adieu. But remember the Red River Valley and the one that has loved you so true. Just remember.
นั่นคือเพลงโปรดของคุณพ่อที่เป็นเพลงโปรดของคุณคัทลียา นุดลเธอด้วยนะคะ ซึ่งเพลงกับชีวิตของผู้หญิงวัยปลาย สี่สิบ คนนี้ดูเหมือนจะอยู่คู่กัน ไม่ว่าจะในอารมณ์ไหน
มูดไหนก็ได้ทั้งนั้นน่ะร้องเพลงจะเศร้าจะทุกข์จะมีความสุขอะไรพี่ก็ร้องเพลงมาตลอดคือนั่งอยู่แล้วก็ร้องเพลงบางทีแบบหันไปดูข้างๆเขาก็จ้องเราอยู่แล้วเขายิ้มแล้วก็อายเขาเหมือนกันเพราะเราร้องอยู่คนเดียวในรถร้องตามวิทยุนะคะมันพี่ว่ามันดีอ่ะชีวิตถ้าไม่มีเพลงไม่รู้มันจะมันจะเป็นยังไงนะ
และวันนี้เราจะส่งท้ายกันด้วยเพลงที่คุณคัทลียาอยากให้มีใครสักคนร้องให้เธอฟัง แม้วันนี้เธอจะบอกว่าเธอไม่มีใคร เพลงโปรดเพลงนี้เป็นเพลงไทยค่ะ ร้องโดยนักร้องที่คุณคัทลียาชื่นชอบ คือคุณบอยโกสิยพงษ์ในชื่อเพลงลมหายใจ เรามาฟังเพลงนี้พร้อมๆกันแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เธ คือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอ
ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ไม่รู้ไม่เคยรู้ทั้งที่ถามอยู่ทุกทีคนนี้น่ะเหรอใช่คนนี้แน่เหรอที่ทำให้เราพลั้งเผลอถึงเธอขนาดนี้ ก็คงจะมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นละมั้งที่ทำให้ฉันต้องคลั่งทุกครั้งที่พบหน้า อยากจะบอกกับเธออยากให้เธอรู้ทุกๆเวลาว่าฉันนั้นแทบบ้า
เฝ้าคิดถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร ก็เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ เธอคงไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย แต่จะยากเย็นเพียงไร จะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือ ลม หายใจ เธอคือทุกสิ่ง จะให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉัน จะ มีแต่ เธอ